คุณนวลให้เอารายการอาหารมาให้หม่อมตรวจดูซะก่อนที่จะให้แม่ครัวออกไปซื้อค่ะ
เธอว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นก็แล้วกันนะพุทธชาติ
พูดค่ะ
พุทธก็พุทธ เธอมันช่างระวังตัวจังเลยนะอึดอัดไงไม่รู้ฉันไม่ชอบเล่นละครอะ
แต่นี่มันเป็นความจริงนะคะไม่ใช่เล่นละคร ฐานะของเราทั้งสองเนี่ยไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะหม่อม
ชายไปทำงานนะคะแม่
เหวยอาหารเช้าแล้วเหรอคะ
นวลคงเห็นชายตื่นสายกันมั้งคะเลยให้เด็กยกของเช้าขึ้นไปที่ห้องอะค่ะ
ชายโทรศัพท์ไปหานุดุลฤดีหรือยังล่ะคะว่าแม่ชวนทานข้าวเย็นนี้
ยังเลยค่ะชายว่าจะไปโทรที่ทำงานนะคะ
แม่ว่าโทรที่นี่ดีกว่า เผื่อจะได้ทราบว่าเขาจะมาได้หรือไม่ได้
อืมจริงสิคะ งั้นชายโทรซะเดี๋ยวนี้เลย
เอาเอางี้ดีกว่าค่ะเอ่อแม่เอารถไปรับมาก่อนดีกว่าจะได้คุยกับหนูดุลฤดี เราจะได้สร้างความสนิทสนมไว้ไงดีไหมจ๊ะ
ดีเหมือนกันค่ะ
ต้นไม้พวกนี้นะฉันดูแลด้วยตัวเองถ้าปล่อยไว้มันก็จะโทรมหนูชอบต้นไม้ไหม
ชอบค่ะ ต้นไม้ที่นี่สวยดี
ดีจ้ะ เมื่อหนูแต่งงานแล้วนะเราจะได้มาปลูกต้นไม้กัน ต่อไปหนูจะต้องปกครองบ้านนี้แทนฉัน ฉันจะได้อยู่เฉยๆพักผ่อนสักทีหนึ่ง เอาไงตะปาน
ครับ <laughs> ผมปานแน่ๆไม่ใช่ปานนะครับถูกต้องครับ คุณรอง นั่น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 แน่ นึกยังไงขึ้นมาในวันนี้ถึงแต่งตัวเข้าทีเป็นผู้ยิ่งแสนโซภา
เลอะเทอะใหญ่แล้วตะปานนี่ นี่หนูดุจฤดีจ้าเป็นคู่มั่นท่านชายต่างหากเรา
รับประกันครับว่าผมไม่เลอะเทอะเปรอะเปื้อนนะครับแน่นอนแน่นอน นี่คุณรองเอาอย่างนี้นะผมจะไปเก็บมะม่วงนะลูกโตๆแล้วก็ทางก้นของมะม่วงจะให้ตูดมันย้อยไว้รอคุณรองไงแล้วผมก็จะไปรอที่เก่าโดยที่คุณรองจะต้องแหงนที่แหงนเพราะว่าผมรอที่เก่าบนกำแพงไงนี่แต่พูดว่าพูดนะโอ้โหแต่งผู้หญิงอย่างนี้นะฮะนางงามจอกวหรือจักรวาลมายืนเทียบฮะความสวยมาเทียบคุณรองไม่ได้หรอกจะบอกอะ
ในปานในปานเลอะเทอะแล้วนะ อะไรก็ไม่รู้
รู้สิครับฮะ ผมรู้ถึงว่าคุณรองเนี่ยหายไป แล้วกลับมาแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมา แต่กลับมาคราวนี้เป็นผู้หญิงสวยจังเลย <laughs> คุณรองเนี่ยหายไป แล้วกลับมาแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมา แต่กลับมาคราวนี้เป็นผู้หญิงสวยจังเลย <laughs>
หายไป แล้วกลับมา แล้วหายไปอีก แล้วก็กลับมาอีก แต่กลับนี่ กลับมาคราวนี้เป็นผู้หญิง ก็แปลว่า เราที่แรกเป็นผู้ชาย แต่รองก็ตายไปแล้วนี่ ใครกันที่กลับมาอีก
แม่พุทธอยู่นี่เอง ช่วยพาหนูดุลดีไปห้องน้ำหน่อยสิเผื่อจะล้างหน้าทาแป้งหวีผมบ้าง เดี๋ยวท่านชายก็กลับมาละ
ค่ะ ได้ค่ะหม่อม เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ค่ะ
หนูเคยเห็นหน้าน้าที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าจ๊ะ
คือ <laughs> ไม่เคยค่ะมังคะ
เอ แต่รู้สึกเหมือนจะเคยเห็นนะคะ
คงจำผิดมากกว่าค่ะ
ไม่รู้สิ
กลับมาแล้วเหรอชาย
ดูแลดีแล้วครับแม่
มายังไม่ทันนั่งเลยถามถึงละ
โธ่แม่แล้วก็แม่น่าจะรู้ใจลูกชายนะครับ
สวัสดีเพคะท่านชาย
ตุรดี มานานแล้วเหรอครับ
นานแล้วเพคะ
พี่ดวนเหรอจ๊ะเข้ามาสิ เธอเองหรอกเหรอพุทธชาติ มีอะไร อ้าวไปนั่งที่พื้นทำไมล่ะนั่งซะข้างบนสิไม่เอาไม่เอาขึ้นมานั่งบนป่ะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะนั่งอย่างนี้ดีแล้วค่ะ
ขึ้นมานั่งข้างบนเถอะเวลานี้เราอยู่กันสองคนนะ ไม่มีหม่อมสุภักดิ์ไม่มีแม่พุทธมีแต่พุทธชาติกับสุภักดิ์ที่เป็นเพื่อนกัน
ไม่เป็นไรค่ะหม่อม ไม่ดีเลยค่ะถ้าเกิดมีใครโผล่มาเห็นเข้าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
จะใหญ่ยังไงก็แค่เปิดเผยความจริงเท่านั้นน่ะ
ยังไม่ถึงเวลาค่ะหม่อม เออ หม่อมคะ ดิฉันมีเรื่องอยากจะเรียนถามหม่อมเรื่องหนึ่งค่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
ตอนที่ในป่านแกเข้ามาทักคุณหนูดุดุดีว่า พ่อรองหายไป แล้วกลับมาอีกแล้วก็หายไปอีก แล้วกลับมาคราวนี้เป็นผู้หญิง
จริงสินะ
แล้วที่คุณรองหายไปคราวแรก คงหมายถึง ตอนที่รอง รองจมน้ำตายใช่ไหมคะ
ก็คงอย่างนั้นมั้ง
แล้วที่หายไปอีกแล้วกลับมาอีก แล้วก็หายไปเนี่ยดิฉันไม่เข้าใจว่าแกหมายถึงใครคะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ ตอนที่คุณแรกจะไปเรียนต่อที่อังกฤษนะแกห่วงคุณปู่จึงไปหาเด็กมาคนหนึ่งมาดูแลคุณปู่แทนแกเด็กคนนั้นน่ะหน้าตาเหมือนพ่อรองนะ
จริงเหรอคะ เป็นไปได้เหรอคะ
เป็นความจริงนะ เด็กจอมคนนั้นน่ะเหมือนพ่อรองแล้วก็เหมือนหนูดุจฤดีด้วย
ดุจฤดีเหมือนรองอ่ะ ดิฉันไม่แปลกใจแล้วค่ะ แต่เด็กจอมเป็นใคร ทำไมเหมือนลูกรองได้นี่สิคะ
อ๋อนี่หนูเองฮะ
คุณพ่ออยู่ไหมคะพี่ดล
เข้ามาสิจ๊ะ
คุณพ่อกับพี่ดลกำลังทำงานอยู่เหรอคะหนูเข้ามารบกวนอะไรหรือเปล่า
อืม
ไม่รบกวนหรอกจ้ะ คุณพ่อกำลังปรึกษาพี่ว่า จะยกที่ดินแปลงไหนให้เป็นของขวัญวันแต่งงานของหนูแล้วก็ลูกเขยดี
โถคุณพ่อ คุณพ่อคะหนูขอดูรูปคุณแม่อีกทีได้ไหมคะ
ทำไมเหรอ เอาสิ
มีเขาคล้ายกันมากเลยล่ะค่ะ
อะไรเหรอลูก
วันนี้นะคะคุณพ่อหนูไปพบผู้หญิงคนหนึ่งที่วังเหมรินอายุแกก็คงรุ่นราวคราวเดียวกับหม่อมแม่ของท่านชายนะคะแต่แกมองหนูแปลกๆนะคะคุณพ่อ แล้วก็ หนูก็รู้สึกว่าหนูคุ้นหน้าคุ้นตากับเขามากเลยค่ะ
ใครกันจ๊ะผู้หญิงคนนี้
เขาเป็นคนที่วังเหมรินนะคะ เขาชื่อชื่อแม่พุธค่ะ
พุทธเหรอ เอ๊ จะเป็นไปได้ไหมที่ว่าพุทธกับพุทธชาติเนี่ยจะเป็นคนคนเดียวกัน